ออกกำลังกายเป็นประจำ แข็งแรงดี ไม่ปวดศีรษะ ไม่เหนื่อย ไม่มึนท้ายทอย ไม่ได้บ่งบอกว่าท่านจะไม่มีโรคความดันเลือดสูง ความดันเลือดสูงเป็นภัยเงียบและเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับสุขภาพ โดยเฉพาะในวัยกลางคนหรือผู้ป่วยสูงอายุ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการ และมาพบแพทย์เมื่อมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น ได้แก่โรคหลอดเลือดสมอง ตีบอุดตัน หรือโรคหลอดเลือดสมองแตก ทำให้เกิดมีภาวะอัมพาตอัมพฤกษ์ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบอุดตัน ทำให้เกิดมีภาวะหัวใจวาย เสียชีวิตกระทันหัน หรือโรคไตวายเรื้อรังนะครับ จำเป็นต้องได้รับการฟอกไตในอนาคต แม้กระทั่งโรคจอประสาทตาเสื่อมอาจจะทำให้เกิดมีภาวะตาบอดได้ การวินิจฉัยและให้การรักษาอย่างรวดเร็วและเบื้องต้น จะสามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในอนาคต ผู้ป่วยที่มีความดันเลือดสูง อาจจะมีอาการผิดปกติดังนี้ อาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ มึนท้ายทอย หรือมีอาการเหนื่อยง่ายผิดปกติ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการ ดังนั้นการตรวจวัดความดันเลือดเป็นประจำ โดยเฉพาะในคนวัยกลางคนขึ้นไปหรือคนสูงอายุจึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะการวัดความดันเลือดที่บ้านน่าจะได้ผลเชื่อถือดีมากกว่าการวัดความดันเลือดที่โรงพยาบาล เนื่องจากการมาตรวจพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอาจจะก่อให้เกิดความวิตกกังวล เครียด เหนื่อย ทำให้เกิดมีความดันเลือดสูงเกินจริงได้ การรักษาความดันเลือดสูงในกรณีที่ท่านไม่มีอาการ หรือมีระดับความดันเลือดที่ไม่สูงเกินไปนัก ในเบื้องต้นแพทย์จะแนะนำให้ท่านออกกำลังกาย โดยเฉพาะถ้าท่านมีน้ำหนักเกินหรือมีภาวะอ้วน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีเกลือมากหรือมีรสเค็ม หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟหรือแอลกอฮอล์ที่มากเกินควร ในกรณีที่ท่านมีความดันเลือดสูงต่อเนื่อง ตัวบนมากกว่า 140 มิลลิเมตรประหลอด หรือตัวล่างมากกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอด แพทย์จะแนะนำให้ท่านเริ่มรับประทานยาลดความดัน เพื่อจะควบคุมให้ระดับความดันเลือดกลับมาเป็นปกติอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทั้งนี้การรับประทานยาลดความดันจะต้องรับประทานอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถที่จะรับประทาน หยุดหยุดแล้วก็รับประทานต่อได้ เนื่องจากโรคความดันเลือดสูงเป็นโรคเรื้อรัง อยากจะขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ให้ช่วยกันหมั่นวัดความดันเลือดเป็นประจำ และรับประทานยาลดความดันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนในอนาคต และทำให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาว โปรดอย่าได้วิตกกังวลเรื่องการรับประทานยาลดความดันเป็นระยะเวลานานๆ ว่าจะส่งผลทำให้เกิดมีภาวะไตวายเรื้อรัง หรือมีภาวะตับวาย ทั้งนี้แพทย์จะเป็นผู้ดูแลสุขภาพของท่านโดยรวม สวัสดีครับ